อืม bye bye นะคะพี่ปีบอกพี่ปีสิ เกลกลับก่อนนะคะ ไปด้วยได้ไหม
ไอต้องทำงาน ไอต้องทำงาน
จัดเต็มความน่ารักของดาดาสาวแอบิเกลกันค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลยนะทุกคนวันนี้วันหยุดของดาราสาวแอบิเกลของพี่ๆนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ก็มีไปพบปะกับเพื่อนๆที่ยิมคิวบิกของป๊าป๊าน็อตแล้วก็ไปร้านกาแฟทูทันเดอร์ค่ะ
จับปูแม่ครับปูอะไร จับปู
เร็วเร็วเร็วร้องเลยร้อง
จับปูดำไอ้ปูนะ
จับปู
ปูปลาปลาปูทะเลสนุกจริงเออไอ้ก็เราไอ้นั่นเนี่ยเราจะไปมาเจอไป
และเช่นเคยค่ะ เมื่อน้องเกลของเรามีโอกาสเข้ายิมคิวบิกเจอเพื่อนเกลนะคะ คอนเทนต์เพื่อนเกลก็อัปเดตแบบรัวๆเลยนะคะ อัปเดตแบบน่ารักมากๆเลย และนอกจากความน่ารักของน้องเกลกับบรรดาเพื่อนเกลแล้ว วันนี้คุณแม่ชมยังได้มาอัปเดตเวทีคุณเก่งของน้องเกลนะคะ ซึ่งน้องเกลของเรามาโชว์ความสามารถค่ะ น้องเกลของเราเก่งสุดๆไปเลยล่ะค่ะดาราสาวแอบิเกลนะคะโชว์ความสามารถพิเศษโดยมี เอฟ ซี เป็นคุณแม่ชมป้าเจี๊ยบพี่อยู่และพี่สายคอยถือป้ายไฟเชียร์ด้วยค่ะทุกคนน่ารักสุดๆไปเลยค่ะดาราสาวแอบิเกลของพี่ๆจะสามขวบแล้วและก็เก่งที่สุดทำได้เกือบทุกอย่างเลยแต่สิ่งที่ดาราสาวของเราทำได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นการขายของนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ
น้ำโคเวหน่อยค่ะ
เอาน้ำเย็นไหมคะ
เอาค่ะเดี๋ยวขอกดเองหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โคเวที่หนึ่งเลย ได้แล้วเจอขากินมือหม
ความน่ารักของน้องเกลยังไม่จบค่ะทุกคนค่ะเรียกว่าความน่ารักแบบจัดเต็มจริงๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ล่าสุดน้องเกลนะคะก็ชวนทีมงานของคุณแม่ชมทุกคนเลยนะคะป้าป้านานาพี่ๆมาเล่นรถไฟนะคะเล่นรถไฟไปออสเตรเลียแล้วล่ะค่ะแล้วไปแบบว่าไม่มีที่พักไม่มีโรงแรมด้วยนะและล่าสุดคุณผู้โดยสารเนี่ยนะคะก็อยากกินไก่ย่างบ้างน้ำแดงบ้างต้องจอดซื้อนะกลางทางด้วยนะอยากบอกว่าน่ารักมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปไหนนะคะ
ออสเตรเลียไหม ไปออสเตรเลียไหม
ออสเตรเลียที่ไม่มีโรงแรม
แล้วเราจะนอนไหนอ่ะ
แต่ว่าตอนเนี้ยเขามาขายไก่ปิ้งเราแวะแวะซื้อกันก่อนไหมคะไก่ปิ้งดีไหมคะ
ไก่ปิ้งไหมคะ
ไก่ปิ้ง
ป้าคะเอาไก่สามไม้ค่ะน้องไก่ไม้
ผู้คนผู้คน
ผู้โดยสารอย่ายืน ป้าน้ำแดงไว้หนึ่งน้องเอาน้ำอะไรน้ำแดง
แล้วยังไง
เอาน้ำแดงไหม
แล้วใครเป็นคนขับคันนี้น้ำแดงเลยค่ะ
น้ำแดงเลย
ไม่มีคนขับค่ะเป็นรถไฟฟ้า
เอาเป็นรถไฟฟ้านะคะ
ไพลอตค่ะ
อ่ารถไฟนะคะรถไฟ แล้วเกลทำหน้าที่อะไรคะเกลทำหน้าที่อะไรคะ ฮะ ปูนปูนเหรอ ไหนรถไฟมันวิ่งยังไงนะคะ
เดี๋ยวเราไปซื้อกันเดี๋ยววันนี้เราไม่ได้ลงไป
ไม่ได้ลงไหน ไม่ได้ลงไหน
เราสั่ง
จะกลับบ้านเหรอแล้วไปกิน
อืม บ๊ายบายนะคะพี่ปีบอกพี่ปีสิ เกลกลับก่อนนะคะ ไปด้วยได้ไหม
ไอต้องทำงาน
ไปโรงเรียนกับเกล
ไม่ได้ต้องไปทำงานก่อนเออคุณไปทำงาน
หรอแล้ว สิงหาอีกนานไหมสิงหาอีกนานไหมเนี่ย นานไหมอะสิงหาอีกนานเหรอมีเวลาให้ทำใจใช่ไหม ก่อนเกลจะไปโรงเรียนอะ
เดี๋ยวนะ
นี่แก้วยา แก้วยา
ประตูใส่
อืม
ประตูใส่